พี่น้องสบายดีร่างจากมาแต่เฮือนเลยเนาะพี่น้องมาตีนสมองสมองไปหมดแล้วร่างจากมาแต่สอนพี่เนาะเขามาหัวเฮือนเลยเนาะอันนี้รวมกันโซ่คนก็ได้ประมาณนี้พี่น้องพายูแบงหายก็จะนอนน้องพี่น้องนี่นะพี่น้องบ่อยากว่าเลยเดราคุ้นว่างหนาแต่ว่ามันทะาละตัวใหญ่นั่นน่ะสมิ่งอะพอดีกินเยอะน้องเอยขั้นหามบอสอนที่แจกอ้อสอนนะพี่กานะอืมห่างก็จะหูห่างก็เลยสอน เดี่จะทุกามวิธีอันใส่ขี่พี่น้องนางซ้อมชั่วโมงบวชซ้อมแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งใส่ขี่เนี่ยคือว่าห้าบวชอยากใส่เลยเพราะมันแดดจึงเป็นห้าไม่ใสเพื่อนมาผ่าสอนน้องไวไวเดี๋ยวใส่ขี่ก็นะพี่น้องอผีมันออกทำนี่กันยังมันประมาณสาหาสาหวิสามสีผุแล้เขาจะเขาจะใสใบพ้าอิตูทั้งรูมเนี่ยกองเท่านี้แล้วเขาจะใส่นับโตกว่ากูสามโต

ซัมน่ไหหนึ่งร้อยบาทและซันเน่เอ้ากะอีลี่เขาจะใช้พายตูนให้เดียวว่างจ้ะอีเมย์แบบพายตัวตันนึงหลังเลยแหละพี่เนาะตอนนี้ข้องมันจเลี้ยงใส่ต้องชุดดิมใส่นะหลางไปแล้วลองขี้มันออกเดี๋ยวเดี๋ยวสะอานาะซัมน่นี่้าพนซัมเน่อนลี่ยนแล้วนับโตกับครูก็จะอันก็จะเอาพาตู้ห้องทั้งลุมเลย่ปตลาดเลยแบบหลอจตาหลอจาพกคือกองใหญ่แทบจะทั้งลุมนะทั้เป็นของห้ายาดด้วยพี่เนอะ นั่นเป็นแบบพิธีชซีทั้งห้าอยู่ห้ากิน่นเลยแสบทิซสุดอาศสีนอาลมวเป็นตวมันแหลกอาศอาสีนมันแหลกบอกอ่ะโคชีอาล <c oughs> มวเป็นตั <c oughs> วมันแหลกอันเดยนี่อันบิดเดีอันนี้ได้ทัดลูกหอบกบที่ว่าเขาจีเลียนอันนั้นมันชีสี่ดำๆอันนี้ม,มันเป็นน้นาาำแบบรมชาดขมซาดทำตัวใหญ่กว่านี้หา้าชูม้น้องตากขมซาดเลยเนอะไม่ได้ไปหาเพราะอีตูอยู่ อันนี้นะพี่น้องดีมมีเดียดเสียไปปล่อยอยู่อันอยู่น้องเพิ่นเพิ่นว่าแซมน้องแม่เพลูกเพิ่นใจถั่วว่าสิตายก่อนแหละต่างเรียบร้อยจ้านี่ต่างเรียบร้อยมันเหมือนเนี่ยนะพี่น้องเหมือนหน่อยนึงสะอาดเท้าก็จั้ยอยู่ได้ลายนะพี่น้องได้ลายลต่างเรียบร้อยจ้าสิมาแกงเลยใช่ไหม มาอูสิพี่น้องอูสดหนาแล้วการไม่เรื่องว่าตอนแรกต่างเถามุกต่างแถเานาะตอนนี้ฮะา้ากะอาบน้ำแล้วพี่น้องซิวขืนซิวขืนซาวเป็นอยพี่น้องถามที่หอนน้อันยังมีอันนี้นะเน,นี่ยพอพี่น้องไปผ <c oughs> มเอาอะไรกะซาวเ <c oughs> พื่อนยายนะแต่ผมไม่ได้น้องสัยญาบอกอีกกระเถิบอ,อีกสิบสิบหลอก ขาคไปเลยมันก่ซ้ำเซียนหนึ่งกับว่าค่เด้ยเด็ดสดไ้ขางหม้อดะข่างหม้อทาคือตาลายหรออยู่ในเดดเดดูนี่อ่ะนี่ไง่ล้างเรียบร้อยพงานน่ะคนงานพีน้องคนงานคนงานอหายไม่จ้องหรอซ้ำกันอะมันเด้ออเนี่ยหม้อหมดเลย กินตำแบบทีกินเอาพี่เนาตำแบกทีเอโอ้ยพอพิ่เก็บกอก็เอาิดยิบอันนั่นกับชาไม่เป็นเลยต้องหมอไป

ก็แสนหนึ่งได้เหรอสองแสนสามแสนอยู่ขอาหาหด้วพี่น้องเ้อตะกี้ไนกงแต่วิญญาณหัวชิวมาไปหน่อยเลยัีนีข้าวสะอาดหเลยจ้าสังเกตรถอเลย่ะเท้าอุ้ยซัวหยหลังไรา มุกใส่ไข่เลยจ้ะเยสิเอาอมาใส่ออันนี้ว่ายมุกก็ไม่ได้ข้าคี่วมิซสยเป็นหนวดก่อนแม่อะไรคอยติยานซิวหนาเป็นพี่น้องนเป็นติยานให้ข้าพ่อพอ่เ เคเห็นตัเก er. ียงให้ส huh. ุดๆนะอขนด้วค uh. ่ะพี่นตึงเปลือกเปเปืนเข้มอย่าคนอย่าน้ันจิ๋เดียวพี่น้องเดี่ยวออกมาดูด้วยนะเดี๋ยวจีใส่สมในพี่น้องนะเดี๋ยว เตียงกเด้อจะเคีนซิมรสชาติด้วยนะอืมขิ้วนเลยหัวซำซามส,ามมสูงมากละเฉ็นไปลเป็นได้เกียนรสาตสมองสมดองนอปมดลออ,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 อะพี่มาลายอะเคียว<อ>สมลิโมงกับพักน้องนั่งซืลงพรแหละ ไฟ้ายโลเนี่ยเสียแ้วมันกันยุบเองเหรอพี่อเด็กพี่น้องมันกันยุบมันได้พี่น้องได้กินข้าวกินข้าวมันกันเด้ออร่อยแหลมเด้อพี่น้องอย่าโค่นเนี่ยวะข้ามจะซ้ำบ้าน้าวนี่ละถอกเลยแหละถอกนได้มาถอดมาถอดีกตักนะนนะอย่างนันไม่ไปไวของเสียบมันหายง่าย ไปอยากว้าวเลยพี่น้อยคเหนึ่งเลยไปเลื่อใส่เนาะอือนี่แหละเกี่อเต็มนลยเดี๋ยวพี่้มใส่ไปไปให้หางก๋วยเตี๋ยวหน่อยในหัวเกลือนั่นพี่น้องมาเห็ดกินแล้วเวอร้ายใส่ขิงออกเวอร์ร้ายเล้ี่น้องพี่น้องแต่แซ่บได้พี่น้องอยากว้าวเลยไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อปันนี้เด้อกินข้าวที่แยกประมาณสิบเอ็ดมุมปลายอะ เจที่สองอะไรเนาะมาเสาะร่นกันเด้เี่ออาหารหยาเอออาหารที่ห้าหยาเทยบาเนี่มเรือนะเดียเสียอู้ห่ากหี่สามสิบทียขาสามสิบเทียบขาเย็นครัเนี่ยนะาโ้มาแต่หน้าโิหรอแบงค์ห้าไม่้องนอนคุณข่ามือประดกตอนโวมเนแกงมไ่ยังหัวเย็นแก้หอยเล องทอ่แม่อเ้างทอ้องเดลอยรานางใส่หัวขึนนเดนเดียว้ยตาเต้นเหมือนมือีไมนี่เราเมทิงท่อยีไหแดดแดดก็เปิดเทจะก็มะได้เยอเยอะใจนะเนาะเสียสูเป็นไงเสียสูเลาแฟมันกเลิศมากอ่ะ

กินบเต็มจะไดา胖สุดที่ดังดัวเรื่องะย่นะดัวะกินปลวอกกันแต่ฟ้าเบียะกินนมปังนะขาโพดั้นเนี่ยเป็น่ไเนี่ยเป็นนเด้อให้เนเนเนี่ ทานแบที่บ้านเนี่กัระสานเนี่หไหเหว่ากจะ่ัเนี่ยกลับจนอน่มกนห้าอันเกินแบบบานเลเด้สบอะใส่ข้นียวเนี่นส่มยกว่ามือนเกนกินเกีว

ยุ่ื่นมดเกลือท่าเละลายเนาหนัวซุกำลาำลซุกค่ะเปือยหุกเนาะวแซบาบ้านนอกก็ซ้ำกะแกินเนาะบ้านอก็กินแกงหัวเดี๋ยวเดี๋ยวะได้หนูเออกนดา้ตะกี้มีอยูเดียเนีกระด้างมั้แม่นนลายสิมีตะกี้ยี่น้องพื้นนะไปสอนั ยังกินม Th ูอีกมแรงมกต่างหาเลว่กินมุกขาวเนี่ยมุกเส่ไ่มุกเน่างนเงมาไปูเสก่อนืกินเ่เี่น้ออิ้นะกินเ่เอทุกคนเพาไปสอนน้องอยู่ฝัางรงนะเป็นแต่กีกิเป็นรอน้องแต่ข่าวขียนน่อยหนาไวาเดือนนได้มัน านปีรีนปีแล้วการเส็งไปพูดป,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 ปี๋ปี๋างเอาหนะเอาขวดไปรเรียกเอาหอบไปเียกมากินก่อแบบพักนะแต่ขีย,ย,ย,ขย,ขยนอเตขมือหน่อยมันเป็นก็ะจะเอ่ยไปมาข้ามขมิข้ามมิะข้ามมิดยูอันึงแล้วก็นบะบะ้อแบบบ้ามิตหน้ามอบอ กับเพือนๆเกคนบ้านกี้ตับบ้าอนจอบมีนี่จะเจอข้ามีดด้วยกันพี่น้องคลิปนี้กราจะพามาคลิปนี้ด้วพี่น้องเด้ออันนี้ต่อเดี๋ยวเาเ้าไปห้ามาแล้วเนาะถ้ากลมามเห็ดเมนูแก่เเนาะมี๋เทีย่พี่พ้องหมยตอนนี้ถากแหลรกรแซงซองขีไม่ได้พี่น้องเด้อเรา่ไมตั้งใจกินต่อไปเนาะจะสอดอีกมือ มเล่โมเร่แอกย่亚เดี๋ยวไปสอนอีมเนาะอยากกวนไปออกกินให้มันอีมค่ะเนาะพออากินหนะนะ